เชื้อเพลิงไม่พอถึงฝั่งมีทางเดียวง้างหลุมดำแล้วดีดตัวและต้องโยนคุณออกนอกยานเพื่อให้ทีมรอดถ้าต้องเลือกเสียเล็กเพื่อรักษาใหญ่คุณจะตัดสินใจยังไงนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ใน Podcast นี้ผมจะพาคุณมาเรียนรู้เรื่องราวที่สามารถเอามาใช้ในการพัฒนาตนเองจากหนังเรื่อง Interstellar หรือที่มีชื่อภาษาไทยว่า Interstellar ทะยานดาวกู้โลกที่จะทำให้คุณ “นิ่งขึ้น คมขึ้น และกล้าตัดสินใจเมื่อเวลามีค่าที่สุดสวัสดีครับผมดร.หนุ่ย Strategic Man นะครับหนังเรื่อง Interstellar ทะยานดาวกู้โลกเป็นเรื่องราวของโลกอนาคตที่แห้งแล้งไม่สามารถปลูกอะไรได้โลกถูกพายุฝุ่นถล่มกลายเป็นโลกที่ต้องเอาตัวรอดคูเปอร์พระเอกของเรื่องซึ่งนำแสดงโดยแมทธิว แมคคอนาเฮเขาเป็นนักบินอวกาศถูกโชคชะตาพาไปรับภารกิจจากนาซาเพื่อนำยานอวกาศออกนอกระบบสุริยะผ่านรูหนอนหรือ wormhole หรืออุโมงค์ลัดอวกาศเพื่อหาดาวสำรองให้มนุษยชาติระหว่างทางต้องเจอทั้งแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่ยืดเวลาชีวิตการหักหลังกันเองระหว่างผู้ร่วมเดินทางการเสียสละและการสื่อสารกับลูกสาวผ่านสัญญาเล็กๆที่ข้ามกาลเวลาหัวใจของหนังคือคำถามว่าคุณจะวางแผนระยะยาวยังไงเมื่อเวลาไม่เท่ากันและความรักยังสำคัญพอๆกับเหตุผล ก่อนเข้าเนื้อหาวันนี้นะครับผมอยากชวนคุณลองเริ่มต้นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆผมได้ทำอีบุ๊กนะที่มีชื่อว่าชีวิตคุณจะสุขและดีได้กว่าที่เป็น10เท่าถ้าคุณโค้ชตัวเองเป็นซึ่งเป็นอีบุ๊กที่จะช่วยคุณกลับมาเชื่อในศักยภาพและเรียนรู้การโค้ชตัวเองเพื่อนำคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จมันไม่ใช่สูตรสำเร็จแต่เป็นแผนที่ที่คุณนำไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยและถ้าคุณอยากรู้ลึกขึ้นผมมีออนไลน์คอร์สพร้อมเวิร์กช็อปและเครื่องมือที่จะพาคุณก้าวไปทีละขั้นให้ชีวิตดีขึ้นวันละ 1% จนเห็นผลที่ยั่งยืนรายละเอียดอีบุ๊กและออนไลน์คอร์สอยู่ในช่อง description หรือที่หน้าโปรไฟล์ของผมครับ ฉากที่ 1 บ้านไร่พายุฝุ่นมองความจริงให้ครบก่อนวางแผนชีวิตคูเปอร์อยู่ในไร่ข้าวโพดที่ฝุ่นหนาเปิดประตูที่ฝุ่นปลิวเข้าบ้านต้องปิดหน้าต่างเกือบทั้งวันโลกเริ่มขาดอาหารผู้คนหมดหวังถึงขั้นโรงเรียนของลูกยังบอกว่าโครงการอวกาศเป็นเรื่องโกหกเหมือนสังคมอยากให้เลิกเงยหน้ามองฟ้าแล้วก้มหน้าปลูกพืชไปวันๆคืนหนึ่งหลังพายุฝุ่นเมิร์ฟลูกสาวของคูเปอร์เห็นฝุ่นตกเป็นเส้นๆบนพื้นห้องนอนเมิร์ฟบอกว่าเป็นผีแต่คูเปอร์มองอย่างคนหัววิทยาศาสตร์นี่คือสัญญาณเขาค่อยๆวัดระยะเส้นฝุ่นจดลำดับตัวเลขไม่เดาไม่เชื่อปากใครเอาแต่สิ่งที่เห็นจริงตรงหน้าแล้วถอดรหัสออกมาเป็นพิกัดคูเปอร์ได้ตัวเลขแล้ว เขาหยิบเข็มทิศกางแผนที่บอกเมิร์ฟว่าเราจะไปดูกัน ทั้งสองขับรถฝ่าทุ่งฝุ่นในความมืดตามพิกัดที่ได้ทีละช่วง ถนนว่างเปล่า มีแต่เสียงลมกับเครื่องยนต์ จนสุดท้ายเจอรั้วและระบบรักษาความปลอดภัยแบบลับๆ ประตูรั้วเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ฟาร์มหรือเมือง แต่คือฐานลับของนาซาที่ซ่อนตัวจากสายตาคนทั่วไป จากไร่ข้าวโพดสู่ประตูสู่อวกาศ ทั้งหมดเริ่มต้นเพราะคูเปอร์ไม่เชื่อคำเล่า เขาเชื่อหลักฐานและลงมือพิสูจน์ด้วยตัวเอง เรื่องเล่าข้างต้นที่อยู่ในฉากนี้สอนเราว่าอย่าให้เรื่องเล่าคนอื่นมากำหนดชีวิตเรา เวลาทำอะไรให้เริ่มจากข้อเท็จจริงที่เราตรวจได้ แล้วค่อยตั้งเข็มทิศชีวิต ในชีวิตจริง ก่อนคุณลงมือทำอะไรทำให้ชัดด้วยการเช็คความจริง 3 ด้าน 1. ดูตัวเลขที่บอกสภาพจริงของเรา เงินเวลา สุขภาพ 2. ดูเวลาและทรัพยากรที่มีหรือที่ยังไม่มี และ 3. ฟังคนจริงรอบตัว คนที่กล้าท้วง กล้าบอกข้อเท็จจริง ไม่ใช่คนที่เอออไปกับเรา จากนั้นเขียนเป้าหมาย1บรรทัด เช่น ส่งโปรเจกต์ให้เสร็จภายใน 30 วัน เพื่อให้รู้ทันทีว่าเราถึงหรือยัง และต้องเร่งตรงไหนบ้าง ฉากที่ 2 ฐานลับนาซาคูเปอร์จะตัดสินใจเลือกอะไร คูเปอร์ได้รับเชิญจากนาซาให้ขึ้นไปยานเพื่อทำภารกิจใหญ่ แต่สิ่งที่ต้องแลกคือการทิ้งลูกๆไว้ข้างหลัง เมิร์ฟลูกสาวของเขาร้องไห้และโกรธ เขาจึงต้องเลือกระหว่างอยู่บ้านเพื่อให้ลูกสบายใจตอนนี้ หรือออกเดินทางเพื่อให้คนทั้งโลกมีอนาคตต่อไป นี่คือช่วงเวลาที่ความรักครอบครัวมาปะทะกับหน้าที่ต่อมนุษยชาติแบบจังๆ เวลาสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตมันมาชนกัน ให้คิดง่ายๆเป็น3ขั้น ขั้นที่1 อย่าข้ามเส้นคุณค่าหลักของตัวเอง เช่น ไม่โกหก ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ทรยศตัวตน ขั้นที่2 ทำให้ดีที่สุดเพื่อสิ่งสำคัญที่สุด เช่น อธิบายเหตุผลให้คนที่รักเข้าใจ ทิ้งจดหมายหรือสัญญาณไว้ วางแผนสำรองเพื่อดูแลเขา และขั้นที่3 เลือกทางที่จะช่วยยืดชีวิตและพาอนาคตไปข้างหน้าได้มากกว่า ไม่ใช่แค่ของเรา แต่ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง สรุปไม่ง่ายเลย คนเราทุกคนต้องมีคุณค่าหลักในชีวิตไว้ให้ยึดถือ 3 คำคุณค่าหลักยกตัวอย่างเช่น ซื่อสัตย์รับผิดชอบ รักครอบครัว แล้วพอเจอการตัดสินใจยากๆ ให้ไล่เช็ค 3 ขั้นนี้ภายใน 3 นาที จากนั้นเลือกเพียงทางเดียวที่เรายืนอยู่กับมันได้ โดยไม่เสียตัวตน และพร้อมรับผลของการตัดสินใจนั้นอย่างตรงไปตรงมา ไม่มากก็น้อยนะครับ คนเราทุกคนจะต้องเจอกับเหตุการณ์แบบที่คูเปอร์เจอครับ ฉากที่ 3 รูหนอนใกล้ดาวเสาร์จับมือกับสิ่งที่ไม่รู้จัก ยานของทีมคูเปอร์ลอยชิดดาวเสาร์ตรงหน้าเป็นรูหนอนกลมๆ เหมือนลูกโป่งที่ถูกบิดจนผิวเคลื่อนไหว มองผ่านแล้วคล้ายมีมือจากอีกฟากหนึ่งขวักเรียก ทุกคนใจเต้นแรง แต่ไม่มีใครทำอะไรสเปะสปะ พวกเขาหายใจลึกเช็คขั้นตอนทีละข้อทำตาม checklist และยอมรับตรงๆว่าพวกเขายังไม่รู้ทุกอย่าง ดังนั้นยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องนิ่งและมีวินัย รูหนอนที่พูดถึงก็คืออุโมงค์ลัดในอวกาศ ที่เชื่อม2จุดที่ไกลกันมากให้มาอยู่ใกล้กัน เหมือนเราพับกระดาษให้2จุดบนแผนที่มาชนกัน แล้วเจาะรูทะลุจากที่เคยต้องเดินทางอ้อมไกล ก็กลายเป็นทางลัดเส้นเดียวจบบทเรียนจากฉากนี้ชัดมาก เวลาเราจะลุยของใหม่ ความอยากรู้อยากลองเป็นเรื่องดี แต่ต้องจับคู่กับความไม่ประมาทเสมอ อย่าหลงคิดว่าฉันเก่งพอเดี๋ยวก็ผ่านได้ แล้วละเลยการวางแผน สิ่งที่ปลอดภัยและฉลาดกว่าคือ ค่อยๆทดลองทีละ step วัดผลแล้วค่อยเพิ่มระดับเหมือนขับยานเข้าใกล้รูหนอน ต้องนิ่ง ใจเย็น เชื่อ checklist ไม่เชื่ออารมณ์ หลังทดลองให้จดสั้นๆว่าอะไร work อะไรไม่ work และเพราะอะไร ถ้า work ค่อยขยายขนาดอีกนิด ถ้ายังไม่ work ปรับสมมุติฐาน แล้วลองรอบใหม่ เป้าคือเรียนรู้ให้เร็ว เสียหายให้น้อย และค่อยๆ ใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกครั้ง สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ คุณต้องใจนิ่ง เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ เดินหน้าด้วยข้อมูลและขั้นตอน ทดลองเล็กๆ วัดผลจริง แล้วค่อยเร่งเครื่อง เมื่อถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้ คุณจะก้าวไกลได้เร็ว โดยไม่ล้มเหลวกลางทาง ฉากที่ 4 เวลามีค่า อย่าปล่อยให้ความช้าเผาผลาญอนาคต ทีมของคูเปอร์ลงจอดบนดาวที่พื้นเป็นน้ำตื้นๆ ฟ้ามืดครึ้ม เห็นเส้นดำๆบนขอบฟ้าเหมือนเมฆฝน แต่พอเงยหน้ามองดีๆ ถึงรู้ว่าไม่ใช่เมฆ มันคือคลื่นยักษ์สูงเท่าภูเขากำลังซัดเข้ามา ดาวนี้อยู่ใกล้แหล่งแรงโน้มถ่วงมหาศาล เวลาบนพื้นดาวจึงเดินช้ากว่าบนยานอย่างมาก แค่ช้ากัน1ชั่วโมงที่นี่เท่ากับ 7 ปีบนยาน พวกเขาพลาดเพียงนิดเดียว เวลาก็ไหลทิ้งไปเป็นเกือบ 10 ปี สิ่งนี้เรียกว่า time dilation time dilation คือผลจากแรงโน้มที่แตกต่างกัน ทำให้เวลาของคนละที่เดินไม่เท่ากัน อยู่ที่นี่ชั่วโมงเดียว อาจเท่ากับที่อื่นหลายปี นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ชีวิตจริงของคนเราก็ไม่แตกต่างกัน ช่วงที่ช้าไปนิดเดียว ค่าเสียโอกาสมันทวีคูณ ทั้งเงิน ทั้งความเชื่อมั่น ทั้งจังหวะ บทเรียนคือเราต้องตั้งราคาเวลาให้สูง โดยเฉพาะงานเสี่ยง งานที่กดดัน งานที่ถ้าช้าแล้วต้องจ่ายแพง วิธีทำให้ปลอดภัยคือทำงานแบบเข้า ทำ ถอย เข้าให้เร็ว ทำให้ตรง ถอยให้ทัน ไม่ปล่อยตัวเองให้วนอยู่กับรายละเอียดเล็กๆ จนลืมเส้นตาย เริ่มง่ายๆก่อนลงมือ ให้ตั้งระยะเวลาหรือ time box ไว้เลย เช่น 40 นาทีแบ่งเป็น 10 20 10 นาที 10 นาทีแรกตั้งเป้าให้ชัด นิยามคำว่าเสร็จว่าคืออะไร แล้วเปิดจับเวลา 20 นาทีถัดมาลงมือเฉพาะสิ่งที่พาไปถึงเป้าหมายนะจริงๆ 10 นาทีสุดท้ายถอยออกมาสรุปผลสั้นๆ ว่า work หรือไม่ work แล้วเตรียมตัดสินใจ พอครบเวลาต้องตัดสินใจทันทีว่าจะไปต่อเปลี่ยนทางหรือว่าหยุดถ้าตัวชี้วัดยังไม่ถึงก็จะดื้อทำต่อแบบเดิมให้ปรับแผนแล้วค่อยเข้าอีกรอบด้วยกล่องเวลาใหม่หรือว่า Time Box ใหม่เหมือนหลบคลื่นยักษ์ที่ทีมของคูเปอร์ต้องเจอมันช้าไม่ได้แต่ก็ต้องไม่ลนลานให้เคลื่อนที่เป็นจังหวะเพื่อเตือนใจตัวเองคุณอาจจะติดโน้ตไว้หน้าโต๊ะคำเดียวสั้นๆเช่นช้าเท่ากับแพงทุกครั้งที่เผลอผัดวันประกันพรุ่งให้นึกถึงภาพบนดาวน้ำตื้นในฉากที่4นี้1ชั่วโมงที่คุณปล่อยไหลอาจกลายเป็น7ปีของโอกาสที่หายไปแบบไม่ได้คืนแต่ถ้าคุณกำหนด Time Box วัดผลได้จริงและตัดสินใจให้ไวคุณจะเดินทางได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง ฉากที่ 5 ดาวของแมนตรวจข้อมูล2แหล่งเสมอก่อนหน้าที่ทีมของคูเปอร์จะเดินทางไปสำรวจดวงดาวนาซาเคยส่งทีมสำรวจมาแล้วทีมหนึ่งนั่นคือทีมของดร.แมนซึ่งนำแสดงโดยแมตต์เดมอนดร.แมนได้ส่งสัญญาณไปที่ทีมสำรวจของคูเปอร์ว่าดาวที่เขาพบสามารถอยู่อาศัยได้แต่เมื่อทีมของคูเปอร์ไปถึงดาวน้ำแข็งของดร.แมนทุกอย่างดูเงียบว่างและน่าจะพออยู่ได้ตามที่ข้อมูลบอกไว้แต่ความจริงคือเขาปลอมตัวเลขเพื่อให้คนมาช่วยตัวเองพอเริ่มปฏิบัติการก็เกิดอุบัติเหตุยานแยกชิ้นหมุนคว้างกลางอากาศเหมือนเศษโลหะถูกเหวี่ยงในพายุสูญญากาศบทเรียนตรงไปตรงมาคืออย่าหลงเชื่อสิ่งที่เราอยากให้จริงมากกว่าข้อมูลจริงความหวังดีเกินจริงทำให้ตาบอดได้ง่ายถ้าในหัวเริ่มคิดว่าน่าจะโอเคละให้หยุดแล้วถามตัวเองทันทีว่าหลักฐานอยู่ตรงไหนใครยืนยันนอกจากคนกลุ่มเดียวกับเราแล้วมีข้อมูลอีกชุดที่บอกต่างออกไปไหมในจังหวะวิกฤตความสงบต้องมาก่อนความแม่นเพราะถ้าใจไม่นิ่งมือก็ไม่นิ่งปากก็ไม่นิ่งการเคลื่อนไหวก็สั่นไหวคูเปอร์ไม่รีบพูดไม่รีบหมุนพวงมาลัยเขากุมลมหายใจคุมจังหวะแล้วค่อยวางมือบนเครื่องมือทีละขั้นในชีวิตจริงของคุณก็เช่นกันก่อนเชื่อข้อมูลสำคัญให้ตรวจ2แหล่งเสมอถามให้ครบ3ข้อว่าข้อมูลมาจากไหนใครได้อะไรหรือเสียอะไรถ้ามันเป็นจริงและมีหลักฐานค้านอยู่ตรงไหนบ้างถ้าหาคำตอบไม่ได้ให้เลื่อนการตัดสินใจหรือจำกัดความเสี่ยงก่อนเวลาประสบกับเหตุฉุกเฉินให้ทำ3จังหวะง่ายๆคือหยุดนิ่ง15วินาทีเพื่อดึงสติกลับมาตามด้วยหายใจเข้ากั้นออกเท่ากัน4วินาที3รอบแล้วจึงสั่งงานแบบสั้นกระชับฟังครั้งเดียวรู้เรื่องสรุปสั้นๆคือเวลาเจอวิกฤตอย่าฮึดสู้ด้วยอารมณ์ให้สงบและตั้งสติตรวจข้อมูลให้พ้นอคติแล้วค่อยลงมือทีละจังหวะคุณจะผ่านช่วงที่เหมือนเป็นไปไม่ได้เพราะคุณทำให้มันเป็นไปได้อย่างมีสติ ฉากที่ 6 ยอมเสียบางอย่างเพื่อได้เป้าหมายใหญ่ในฉากนี้ทีมของคูเปอร์เผชิญกับเหตุการณ์ที่เชื้อเพลิงเหลือไม่พอจะบินตรงถึงจุดหมายทีมจึงตัดสินใจอ้อมเข้าใกล้หลุมดำใช้แรงโน้มถ่วงมหาศาลเพื่อเหวี่ยงยานให้พุ่งออกไปเหมือนหนังสติ๊กง้างสุดแล้วดีดคิดภาพง่ายๆยิ่งเข้าใกล้แรงดึงมากพอหลุดโค้งออกมาก็ยิ่งได้ความเร็วเพิ่มแต่การดีดให้ไกลต้องทำยานให้เบาคูเปอร์จึงแยกตัวยานของตัวเองออกมายอมปล่อยตัว ลอยไปในความมืดเพื่อให้น้ำหนักที่เหลือเบาพอและพลังงานเพียงพอให้เพื่อนร่วมทีมถึงฝั่ง การเสียสละครั้งนั้นอาจจะดูโหดร้าย แต่มันคือทางเดียวที่รักษาภารกิจใหญ่ให้เดินต่อได้ ในชีวิตจริง คุณอาจต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ต้องยอมวางบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครดิตภาพลักษณ์ความ perfect ความสะดวกเพื่อรักษาเป้าหมายใหญ่ให้รอด การเสียสละอย่างมีสติดีกว่าฝืนแบกทุกอย่างจนทุกอย่างพัง เริ่มจากเขียนประโยคสัญญากับตัวเองให้ชัดว่า ฉันยอมเสียอะไรเพื่อให้ได้สิ่งไหนรอด เช่น ฉันยอมเสียความ perfect ของสินค้าเวอร์ชั่นแรกเพื่อให้เปิดขายทันกำหนด ประโยคสั้นๆนี้จะช่วยเราให้ตัดสินใจได้ไวขึ้น สรุปก็คือเมื่อทรัพยากรไม่พอ อย่าฝืนเหยียบคันเร่งตรงๆจนหมดแรง ต้องเลือกการยอมวางบางอย่างอย่างมีวินัย รักษาเส้นตายที่สำคัญ แล้วให้แรงช่วยจากจังหวะและสภาพแวดล้อมพาเราเร่งความเร็ว คุณจะพาโครงการไปถึงฝั่งได้ไวขึ้น ปลอดภัยกว่า และไม่เสียของกลางทาง ฉากที่ 7 Tesseract สื่อสารผ่านนาฬิกา สัญญาณเล็กๆที่ทำซ้ำชนะกาลเวลา หลังจากคูเปอร์เสียสละด้วยการแยกยานของเขาออกจากยานลำใหญ่ ยานของคูเปอร์ก็หลุดเข้าไปใน Tesseract ซึ่งเป็นห้องหนังสือที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนผนังแต่ละชั้น คือชั้นวางหนังสือในห้องของเมิร์ฟลูกสาวของเขา ทุกช่วงเวลาถูกวางซ้อนอยู่พร้อมกัน เขามองเห็นเมิร์ฟตอนเด็กตอนโต และทุกวันที่ผ่านมา เพียงแต่เขาเข้าไปจับต้องตัวลูกไม่ได้ มีอย่างเดียวที่เขาพอทำได้คือดึงกดเพื่อให้เกิดแรงโน้มถ่วงเบาๆให้สิ่งของในโลกจริงขยับ แล้วเขาก็ส่งเป็นรหัสมอสออกจากหลุมดำผ่านเข็มวินาทีของนาฬิกาที่เมิร์ฟเก็บไว้ และข้อมูลนั้นคือชุดตัวเลขควอนตัมที่เมิร์ฟต้องใช้เพื่อแก้สมการแรงโน้มถ่วงในโลกจริง เมิร์ฟได้รับสัญญาเล็กๆสม่ำเสมอ จากเข็มวินาทีที่เดินผิดจังหวะที่พ่อเธอส่งมาจากหลุมดำ เธอหยุดตั้งใจฟังจับ pattern แปลเป็นตัวเลขและต่อจิ๊กซอว์จนสมการสมบูรณ์ จุดเล็กๆในวันธรรมดากลายเป็นประตูช่วยโลกทั้งใบ ฉากนี้ต้องการบอกอะไรเราฉากนี้ต้องการบอกว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมักเริ่มจากสัญญาเล็กๆที่สม่ำเสมอไม่ต้องดังไม่ต้องอลังการแต่ต้องมาเวลาเดิมรูปแบบเดิมอ่านได้ทำซ้ำจนเหมือนทะลุเวลาวันนี้ส่งสัญญาณตัวเราพรุ่งนี้รับและต่อยอดได้สรุปง่ายๆคูเปอร์ช่วยโลกได้ด้วยสัญญาณเล็กแต่สม่ำเสมอเมิร์ฟช่วยโลกได้เพราะตั้งใจฟังและถอดรูปแบบชีวิตคนเราก็เหมือนกันตั้งสัญญาณเล็กๆให้ตัวเองทุกวันทำซ้ำเวลาเดิมจับ pattern ให้ได้แล้วก็ค่อยต่อจิ๊กซอว์เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้นจากจังหวะเล็กๆที่ทำได้จริงทุกวัน Interstellar สอนเรา 7 เรื่องดังนี้ 1. เริ่มจากข้อเท็จจริงไม่ใช่เรื่องเล่า 2. มีกรอบตัดสินใจเมื่อคุณค่าชนกัน 3. อยากรู้อะไรต้องทดลองทำจากเล็กๆก่อน แล้ววัดผลจริง ถ้าได้ผลค่อยขยาย 4. เวลาเป็นสิ่งมีค่าทำอะไรต้องมี deadline 5. เวลาเจอวิกฤตต้องสงบแล้วตั้งสติ 6. ยอมเสียบางสิ่งเพื่อรักษาสิ่งใหญ่ และ 7 ทำซ้ำสิ่งเล็กๆ แต่ทำให้ต่อเนื่องจะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ สรุปคือมองไกลด้วยหลักฐาน วางกรอบตัดสินใจให้ชัด ใช้เวลาฉลาดทดลองเล็กๆ วัดผลจริง สงบก่อนตัดสินใจ ยอมวางบางอย่างเพื่อรักษาเป้าหมายใหญ่ และทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำทุกวัน เมื่อทำเช่นนี้ชัยชนะของคุณจะเริ่มขึ้นทันที ถ้าชอบ Podcast นี้นะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง